และนับตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไปเราจะขอนำสายตาไปรับแฟนลิเกที่เคารพพบกับพระเอกหนุ่มผู้นำทีมงานพระเอกน้องไอซ์อนันต์รับบทบาทเป็นมังรายสับเปลี่ยนกับพระเอกชนะชัยครับ
ถึงพี่หน่อย นะกลอยใจพี่ ห่างกัน อย่างนี้ น้องคิดถึงพี่บ้างไหม อย่าลืมอย่าลืม อย่าลืมสัจจา สัญญาที่ให้ ว่าตัวห่างไกล หัวใจชิดกัน คิดถึงพี่ก่อนน้องนอนก็ได้ เมื่อยามหลับไหล น้องเจ้าจะได้ นอนฝัน
ทำใจไว้
ข้างขึ้นเมื่อใด แก้วใจโปรดมองแสงของนวลจันทร์ เราสบตากันในแสงเรือเรือง คืนในข้างแรม ฟ้าแสมดารา น้องจงมองหา ดาวประจำเมือง ทุกคืนเราจ้องดูเดือนดาวทุกคราวเราฝันเห็นกันเนืองๆถึงสุดมุมเมือง ไม่ไกล คิดถึงพี่หน่อย นะกลอย ใจเจ้า พี่ตรง พี่เหงา เพราะคิดถึงเจ้า เชื่อไหม ฝากใจกับจันทร์ ฝากฝันกับดาว ทุกคราวก็ได้ เราต่างสุขใจ เมื่อคิดถึงกัน
ทำใจซะเถอะเพื่อนเอ้ย
เราต้องถูก ตัดสิน
ขอบพระคุณครับมีคนมาเยี่ยมเว้ย
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณที่ซื้อข้าวแดงให้ในคุกนะครับ
ครับผม ขอบพระคุณนะครับที่มีดวงน้ำใจกับพระเอกผู้นำทีมงานนะครับ บาการแสดงจากพระเอกไอ้อนันต์นะครับสับเปลี่ยนกับน้องโยนชนะชัย
เราต้องถูก ตัดสิน เหมือนคนที่สิ้นความหวัง ได้แต่นอน แต่นั่ง ถูกเอามาขังที่นี่ ต้องติดคุก ทรมาน ไม่รู้ จะนาน กี่ปี
วาสนามึงเนาะ จริงอย่างที่กูดูดวงไว้เลย จะสูงสุดก็เพราะผู้หญิงจะต่ำสุดไปเอาคาราบาวมาก่อน โอ้โหรอบโอ้โห
โอ้โหวันนี้วันนี้มาเป็นแพ็คเลย
หยุดไปหลายวันไง
ขอบคุณครับ
ไม่มาชมบุรีนานแม่ยังอยู่อีกเหรอ
เฮ้ย อยู่สิเขายังอยู่ถึงพรุ่งนี้
จักรยานยังอยู่ไหมแม่ อยู่นะ
อุ้ยเดี๋ยวนี้เขาขายจักรยานไปแล้ว
ใช่เหรอ
เออเมื่อเมื่อสองสามวัน
เป็นไง
เดินมาบอกกันน้องไอ้น้องไอ้
อ่ะฮะ
แม่เดินมาจากวัดนู่นเลยประมาณสิบกิโลเดินมา
มาจากวัดเสม็ดหรือเปล่าแม่
ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับสำหรับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่เป็นแรงเชียร์แรงใจให้กันในค่ำคืนวันนี้นะครับ
ครับ
สำหรับอาทิตย์นี้ก็พบกันสามค่ำคืนนะครับแล้วก็หยุดจันทร์อังคารนะครับสิบแปด สิบเก้านะครับ
แล้วก็วันนี้เป็นค่ำคืนพิเศษด้วย
ครับผมวันนี้เป็นวันเกิดของน้องโอมก้องภพนะครับก็ช่วยกันเมตตาน้องนะครับผม
ครับผม
ผมก็ไม่มีอะไรจะให้นะครับนอกจาก
ครับ
การแสดงลิเกนะครับมอบความสุขให้กับท่านในทุกๆท่านนะครับ วันนี้ก็ ช่วยกันซื้อพวงมาลัยนะครับแล้วก็มอบเป็นของขวัญให้น้องโอมแล้วกันนะครับขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณมากครับ
ทุกวันนี้ข้ามังลาย
เออ
จะติดคุกนานสักเท่าไหร่
เราเนี่ย
ข้าเองก็ยังไม่ท้อเท่ากับที่ข้าไม่ได้เจอสุมามาน
เหนือคู่กันแล้วเขาบอกไม่แคร์ก็เรามึงเชื่อกูเหอะยังไงเขาก็ต้องเป็นคู่กับมึงไอ้มังลาย
ข้าก็หวังว่าจะเป็นเช่นนั้น
ไม่รู้ว่ามังลายจะเป็นยังไงบ้าง ฉันจะเข้าไปหามังลายเลยจะดีกว่า
องค์หญิงมาเขาโดนคดีอะไรวะเนี่ย
เห็นฉันด้วยเหรอว่าฉันมาเนี่ย
ดูดม้าหรือเปล่า
องค์หญิงเดินเข้ามายังไงในคุก
ฉันย่องเบาๆแล้วนะ
ไปอยู่ข้างนอกก่อนผมอยู่ในคุกกัน
ฉันมีกุญแจ
อ๋อโอเคเถียงทุกคำ
เออ
เนี่ยถือว่าเป็นพี่หัวหน้าไงพูดไงก็ได้
มังลาย
หลบสุดตีนมาหน่อยสิไปไปไกลๆ
ถวายบังคมพระเจ้าค่ะ
เจริญสุขเธอจ้า
เหตุใด ถึงได้มาหาข้าถึงในคุกแบบนี้
มังลาย ฟังฉันให้ดีนะ ตอนนี้ฉันมันทุกข์มากรู้หรือเปล่า พอเสด็จพี่ชเวรองถูกอรองยาจับตัวไป ฉันไม่เหลือใครจริงๆฉันจึงอยากจะมาปลดปล่อยเธอ
เออ
ให้เธอนี้ไปช่วยเหลือเสด็จพี่เราหน่อย
ปลดปล่อยข้ามังลาย
ใช่
ทหารไม่เหลือแล้วมั้ง
แต่ยามตัดสิน สั่งให้ข้านั้นมาจำคุก แต่ยามที่มีเรื่องทุกข์ใจ จะให้ข้าออกจากคุกแล้วไปช่วยอย่างนั้นเหรอ
มังลายอย่าโกรธหญิงเลยนะ ฉันขอโทษที่ฉันทำลงไปทุกอย่าง เอาอย่างนี้นะ ถ้าหากว่าเธอได้สัญญากับฉัน ฉันเองเนี่ยถ้าช่วยเสด็จพี่ได้เธอจะขออะไรหญิงก็จะให้ทุกอย่างเลยจ้ะ
ถ้าเกิดฟ้าหญิงพูดอย่างนั้น
ขอเลยขอให้เลิก
การช่วยเหลือในครั้งนี้
ขอให้เลิกเล่นไพ่กันที
ข้ามีข้อแม้ถึงสามข้อด้วยกัน
นี่พูดอะไรเนี่ย บ้าบอไปแล้ว
เออขอโทษ
ถ้าหากว่าข้า ช่วยเหลือองค์ชเวลองได้ ข้าจะขอสัญญาสามข้อ หวังว่าฟ้าหญิงคงจะให้กับกระหม่อมได้
ได้จ้ะ
ข้อที่หนึ่ง ข้าจะขอเป็นอิสระ ส่วนข้อที่สอง ข้าจะขอยศและตำแหน่งของข้ามังลายกลับคืน แต่ส่วนข้อที่สามถ้าหากว่าข้าช่วยองค์ชเวลองนั้นกลับคืนสู่แผ่นดินได้ ข้อที่สามนี้ ข้าจะกลับมาขอแก่ฟ้าหญิง
สองข้อนี้หญิงให้จ้ะ ถ้าข้อที่สามบอกไม่ได้ถ้ากลับมาช่วยเสด็จพี่แล้วมาบอกหญิงนะ
งั้นเราทั้งสี่คนรีบเดินทางไปช่วยองค์ชเวลองด้วยกัน
ขอให้เธอปลอดภัยนะ
ขอให้ฟ้าหญิงทรงเสด็จพระเจ้าค่ะ
เฮ้ย มังลายไปไหนวะ
หมดเวลาทำการแสดงครับ
อ้าว
เอามึงเล่นแค่นี้
ไอ้เหี้ยเอ้ย มาตั้งไก่เล่นเพชรเดียวไอ้ยิบผ่า แล้วไม่ออก